มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปไหนกันแล้ววะ ไปไปไปนี่เนี่ยห้องเนี่ย15 วิเนี่ยเอาไอ้เหี้ย
เอาแล้วเข้าคนละห้องไอ้สัส
ลงวะ
ปัญญาอ่อนเลยกูจะเข้าตามใครดีเข้าคนละห้อง
กูเล่นไอ้เกมขับรถชนซอมบี้อยู่อะ
เกมขับรถชนซอมบี้
ปัญญาอ่อน
ลงก็
มึงไม่โหลดนะมันเล่นอ่ะวิทยาลีเวเป็น what the fuck ภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย
ภาษาอาหรับ
อับคุณบาลาจะลองมันโดนยินด้วยยินฆ่า
อ่า
เฮ้ยมันมีภาษารัสเซียด้วย
อ๋อนี่คือแปลใช่ไหม
แน่นอน อุ้ย
ไอ้มีอูด้วยไอ้โยอู
มึงเห็นฉากนี้ไหมมึงเห็นรถจมทรายมึงกูนึกถึงจอห์นวิกเลยเฮียไอ้ภาคที่มันเดินทะเลทรายกูจะหลุด
อ่า นี่
เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
เออ
คิวได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้ต้องเสียตังค์อีกอะไรเนี่ยวะ
เป็นมุมมองบุคคล
ไอ้แบบ
กูต้องเก็บไหม
ที่หนึ่ง
ไม่มันบอกให้ตัง
ไม่อยู่
ที่กูต้องใช้
เอามาให้ตามไปเลยเหรอเรียกว่าเก็บกู มันกดเก็บก็เสียตังค์กดใช้โคมไฟก็เสียตังค์
เฮียอะไรเยอะวะเก็บตังค์ไหนเฮีย
แบบแม่งหิวตังค์จัด
ไอ้เหี้ยมึงดูโคมไฟ
ใช้อะไรก็ไม่ได้เว้ย
เนี่ย มึงอย่าเดินไปโดนไอ้ที่มันเรืองแสงดิ
เฮ้ย
ไม่งั้นมันจะเด้งขึ้นให้เสีย
ว่าไง
Robux ด้วย
อัพหนึ่งอ้าวคุย
ว่า
ซุปเปอร์จงสเกล
What the fuck
ไอ้เครียดวะไอ้ที่เราเคยเล่น TikTok วะ
ใช่ไง
ว่าตัวจริงด้วย
แต่อันเดียวไอ้ที่ฮาเปิดไอ้ที่ดู TikTok อะ
มันบอกให้เราหามีด
โคตรปัญญาอ่อนเลย
มันบอกให้หามีด
ไปเดี๋ยวไหนหามีดอ่ะเอามีดมาแทงไอ้คนอาหรับเมื่อกี้ใช่ไหมเออกูอยากแทงพอดีเลยไอ้เหี้ย
มึง ไปไหนอะ เข้าช่องลม
ไหนยังมี
ท่อเนี่ย
เอา เอากูกดอี้เลยดิ
โอ้ยมีภาษารัสเซียมีภาษาอาหรับให้กูด้วยไอ้
มันไม่เปิดให้อ่ะ
มึงอย่าไปโดนอันนั้นนะอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง โอ้มีดแล้วแม่งมีด
เอเชียน
นั่นคือ
แม่งภาษาอาหรับไอ้เหี้ย
Let's go let's go let's go let's go ไม่เป็นไรผมมีมีดอีกอันหนึ่งเอาไว้แทงไอ้เหี้ยพวกนี้สัสแม่งมาเดี๋ยววะไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเขาวงกตมาเลยยัดแม่
อย่าไปโดนกล้วยนะเดี๋ยวมันเด้งลงปักขึ้นมาแล้วไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยตัว
ไป ไป What the fuck
เอา
และเป็นเหี้ยอะไรวาขอมี Robux ตามได้
โอ้
เออ
spooky guy โอ้ยเป้โดนตุย
<laughs> สปูกี้
โอ้ spooky guy spooky
โอ้สปูกี้
so spooky
เออ
อ้าวไอหาไปนู่นเลย so spooky guy ฟองหลังมาฟ้อง
ฮะฮะ
ยัง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
มันติดบั๊กที่ตรงหาอยู่ในตู้แล้วมันเจออยู่หน้ามันเกาะตรงหน้าตู้เลยเอ้ยหายว้าหายไปกับตา
โอ้เกตูดกูแล้วเนี่ย
ฟองหลังฟอง
90
หลัง
โอ้
So spooky guy oh my god
ร้อย หัวเลยร้อยหัว
เฮ้ย
มาภาษาวะ
oh my god
ฟิวไอเจอรหัส
ไอ้เหี้ยแมวคุยอะไรเนี่ยเหี้ยแม่งตั้งแต่ตะกี้งงเลย
ฟิวไอเจอรหัส54
เป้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 
ไปได้
ไอเจอรหัส54
เป้ โอ้ยกับตายกับตายโอ้ย
54ใช่ไหมแม่งมึงกด
เฮ้ย
โดนไปตู้
ใส่รหัสยังไงวะ
ไม่ใช่
โดนไปตู้ก็
เปิดคีย์การ์ด
54 ไม่ใช่
ตาย
อ๋อมันต้องไปคีย์การ์ด
ไม่ใช่54มันเป็น51 ไว้ฟิว
โดนไป ตาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันต้องเอาคีย์การ์ดมาใส่
แม่งเลยอยู่โดนไปตู้นั่นแหละ
oh my god โอ้ยเฮียแม่งผีมาปกติไม่พอแม่ง moonwalk ใส่กูอีกนะมาดิตึงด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 ึง
ทุ่ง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 โอ้โห
อันนี้คือกูต้องกลัวใช่ไหมพี่
อายุหลัง
หลัง
ดูกินตูด
ไม่โคตรเงาเลยวะ
แล้วมันยังมาด้วยไงประดิน
เอาก่อนฟิว
เฮ้ยมันตามกูไอ้เหี้ยมันเป็นควยเลยมึงรักสเกลขนาดนั้นเลยนะครับไอ้
แม่งเลิกมาพร้อมนี่เอ้ย
โอ้ยมันตามกูเหี้ยมันตามกันเลย ดุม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 
ได้เลยนี่ฟิว
ไปเลยเป้ ไปเลยเป้กูรอมันอย่างงี้โดนเกย์แล้ว
ไงใส่ไงอ่ะ
นี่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  นี่นี่ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
ไอ้ฟองไปไหนวะอ๋อ
ไปหลัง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 
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอ้าทำไมกูกลับหัวเยอะ
อ๋อ save
จุด save จุด save จุด save อย่าไปเดินของเรืองแสง
ดูนะไอ้เหี้ย
ที่ไม่ใช่เลยเนี่ยผมแม่งบ้านกูเลยเนี่ย
โอ้ยเออสวยด้วยเว้ยเป็นโกโมโด
<laughs> ตัวไรอะตัวไรอะ
แม่งผม แม่งผมที่ย่ากูใช้ไหว้พระเลยครับสีเนี้ย ลายนี้เลยไอ้เหี้ย
เขาทำ อ๋อ
โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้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 เกมพอสโอ้
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ดำโอ้ดำไม่เห็นเหี้ยเลยโอ้เอากูอยู่ไหนอ๋อ
อ๋อหน้าจอดำ อ๋อ อ๋อ Robux ขึ้นมากูจ่ายอีกละไอ้เหี้ย
อุ้ยอูดอูด
มีอู่ได้ทีได้อู่ไม่เสียหวังด้วย
เอาออกไปทางนู้นเลยเหี้ยกูก็เดินไปทางนี้
เออมีคนมีคนไฟรออยู่
อุดมันกูเสียตังค์ไอ้เหี้ยมันยาวอ่อน
แล้วมันทำอะไรได้วะ
โอ้เราจะไวขึ้นเฉยๆแล้วมั้งล่ะ
อย่าไปดูเขือลองแอร์ของเรืองแสงดิเดี๋ยวมันเด้งเลย ไม่หิว Robux จัดอะไอ้คนอาหรับอิมิเรตนี่
จริงไอ้เหี้ยสงสัยบ้านแม่งไม่มีเงินไปสร้างขีปนาวุธนิวเคลียร์
ไหนวะ ไม่เห็นเหี้ยเลยเหรอ
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเพื่อน
เป้มึงกดเลขหนึ่งดิ
ไม่มีไอ้เหี้ยโคมไฟกูหาย
มันเปลี่ยนเป็นไฟฉายอะมันเปลี่ยนเป็นไฟฉายอะตาเนี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย what the fuck
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยแม่งกะโหลกไอ้เหี้ยอ้าว
เขียนว่าอะไรวะโอ้ยเอ้ย
ทางนู้น ทางนู้นทางนู้น
The first number
159 159สี่เหลี่ยม
จุ่มดุ้มดื้อดื้อกูไปซ้ายแล้วกันอ้าวไปได้ไหมไม่ได้ไอ้เหี้ยมาทำไมเด้อ
อันนี้อะไรเนี่ย The first number อ๋อจำรูปร่างและใส่อย่างเงี้ย
ไหนอะ
คืออะไร
The first number หมายเลขแรกแล้วกูต้องไปทางไหน
มันก็จำ
ซ้ายนี้ไปได้ไหมโอ้ซ้ายนี้ก็ไปได้ดีกว่าตุ้ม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 
มัน
ไอ้มาทางขวาแล้วอ่ะ
มี
เฮ้ยไอ้เจอที่ใส่รหัสทุก
ฉัน
กูเจอละเจอเลขไอ้เลขสองละ
คน เอ้า
สองสองกดได้ไหม
เอ้ย เอ้ย ไอ้ เหี้ย
The second number
อ้าวเดี๋ยวเรากดไงอ่ะ
มาได้ทำมันแบบ
ฟิลแล้ว
อ๋อนี่ไงสอง
หาหน้ามึง
ฟิลฟิลไอ้กดไม่ได้อ่ะ
ผมกดได้ผมกดได้
มี number
ผมกดได้ผมกดได้
ไม่รู้แม่แต่กูสะดุ้งมึงนะเว้ย
0
ไม่ของไอ้มันเด้งขึ้นหน้าแล้วไอ้กดอะไรไม่ได้เว้ย
ไอ้เหี้ย กูเดินตามเซมึงแล้ว
เอ้าเฮียไอ้หาตาย
ไม่ไอ้รีตัวเว้ยเพราะว่าไอ้มันบัก
นะครับว่ามือมันน่าจะมีโค้ดให้เห็นนะ
อ๋อภาษาอียิปต์
โอ้โหเหี้ยแล้วเกิดอย่างไกลไอ้สัสเอ้ย
เออได้ 9105ได้เปิดแล้ว
Second number นั่นไง
ไปไปไปปั๊มเฮียไอ้อันนี้
นั่น เนี่ย
จุ่มจุ่มฮะ
ฮ่า
เอา
ตัวสองเลยอะอะไรอะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
แม่งว้าวเลยเฮียแล้วแม่งเป็นกระเพงทึบๆเมื่อกี้
ฮ่า
ไม่หากุญแจแล้วแต่เอ้ยไอ้เหี้ยกูกดกล้องไม่ได้ต้องกดที่ขวาเท่านั้นด้วย
ไปไปไป let's go let's go let's go
ล็อกไม่ได้
กดรีตัวกดรีตัว
โอ้ยเฮียไอ้เฮียส้วมอีไปสัตว์
กดรีตัวกดรีตัว
เฮ้ย
เอา
ตัวแตก
แม่งอะไรก็ไม่รู้บันไดสู่สวงสวรรค์วะ ไปเลยเพื่อนเป้
เว้ยเขาว่าคนอีเละเป็นเหี้ยอะไรวะ
มัน มันบอกหากุญแจ
จริงเหรอวะ เฮียแม่งกูอยากเจอผีแบบ so spooky อ่ะแบบ jump scare ทีขี้แตกอ่ะ
เนี่ยนะเนี่ยมาแล้ว
ไหนวะไหนวะกูอยากเห็นหน้าวะ
โดน
ไอ้ผีโคตรโง่อ่ะไอ้เหี้ยผีโคตรโง่เลยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยผีโคตรโง่เลย
บอกว่า
ไหนวะเอาเฮียที่มันทางเดิมนี่วะ โอ้ย what the fuck กล้องกูเจอผีอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งผีโกคาร์ทเพื่อนมึงเคยเห็นผีโกคาร์ทไหมมึงตามกูมาเพื่อนผีโกคาร์ท
<laughs>
ไอ้เหี้ย เห็นไอ้ฟองเดินติดกำแพงไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่คีคีคี
โอ้ขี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 ้
นี่ขี้อะไรขี้หันเหรอ
คีหวย
พี่ คุยฮะ
ให้
มันมาเป้มันมาเป้เป้
โอ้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 ยมันไม่ได้ไล่เรา
เสียงแม่งน่ากลัวจัดเลยเหี้ย
ไปทางไหนวะ
ตึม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 
ไปทางไหนวะ
มันอยู่ตรงจุดเกิดมันอยู่ตรงจุดเกิดได้ไปนู่นละ
ไม่ถึงได้กุญแจแล้วไปไหน
ฮะมันต้องกลับมาที่จุดเกิดไอ้มันมีประตูตรงนู้นที่มันล็อกอยู่
เฮ้ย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 
ไอ้หลัง ไอ้หลังเรียบร้อย ไอ้ฟองฮีโร่เหี้ยไอ้ฟองไม่มีระบุรุษ
ไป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 อยู่หลังกูไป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 จะตายไป
เอาขี่มาไหม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออ ไปไป
ไอ้สัสแม่งเดินมากูก็นึกว่ามีกุญแจ
ไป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 เออยู่ดี
เป้มีกุญแจเป้มีกุญแจ
เป้มีกุญแจเป้มีกุญแจ
นี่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  ได้ไหม
เป้เอาหมามาเปิดอะไร
ประตูนี้เปล่าประตูนี้หรือเปล่า ประตูนี้หรือเปล่า
ได้ไหมได้ไหมมีตรงนู้นมีตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
นี่ประตูนี้หรือเปล่า เนี่ยประตูเนี่ย exit เนี่ย
เออว่ะ แล้วมันจะทำปุ่มกดเข้าทำเหี้ยอะไรตรงนู้นไอ้สัตว์ตรงนี้เปิดได้
อ๋อ
โอ้ ออกไล่ควาย
โอ้ยกูกลายเป็นสเกลยิงแล้วเว้ย
ฟิลดูหน้าปุ๊บดูหน้าโปรโมทดิฟิล
เดี๋ยววะ
ไม่ใช่ fan art นี่หว่า
เคยเข้าไปเล่นอยู่ไอ้กอซิลล่าเนี่ยมันเหมือนมัน
เหี้ยคนนี้ ตึมตึม
เฟดดี้ฟิลฟิลเฟดดี้ฟิล ฟิลเฟดดี้
ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนท้องของเพื่อนมึงอะ อ๋อ
เดี๋ยวเฟรดดี้เหรอ
เฟดดี้เฟดดี้ เอาเข้าแบบมาดิ
แม่วันนี้เราเปิดตัวด้วยซากศพของเพื่อนฟิดดี้ที่นอนตายอยู่
มันเดินไปไหนวะนั่นน่ะ มันเดินไปไหนวะ
แม่งน่าเศร้ามาก
ไอตีมันเดินไปไหนวะเนี่ย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
แกกลับมาจุดเกิดดิ
มึงคิดยังไงกับการ
เนี่ยเฟดดี้
กูกลัวเพื่อนมึงไม่ได้ตายวันนี้กูว่าแม่งเมาเหล้าเนี่ยมึงพามันไปแฮงก็ดีนะเว้ย
<laughs>
ห้าคนเว้ยห้าคนเว้ยนี่ขวาขวาขวา
Let's go let's go let's go
เดี๋ยวเรียงเรียงเรียงมาเรียงมาเรียงมา
เฮ้ย
เรียงมา
มันจะมีไอ้ง้อคนหนึ่งเข้าด้วยอ่ะดูดิ อ้าวรอ
เฮ้ยเข้าไปดีเข้าไปดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าเลยเข้าเลยมาเล่นกันกูนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยววีสุดท้ายกูกดออกไอ้เหี้ย
มาต่อแถวกัน
นี่มาต่อแถวต่อแถว
โอ้นี่เนี่ย
มา
นี่
กลับเลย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 
กลับไปเลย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  go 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 go
โอ้ย โอ้ยโดนพวกกูเกลียนโดนพวกกูเกลียนเฮียโดนพวกกูเกลียนกระจอกทุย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 
yeah yeah tutorial อันแรก จะมีชุดสูท
โอเค โอเคจัดไป
เอาไว้ป้องกัน
What the fuck ทำไมหน้าจอกูเป็นแบบนี้
นี่ tutorial บอกไว้นี่
อ๋ออันนี้ชุดสูทเหรอ
ใช่จะมีชุดสูทเอาไว้ใส่ไม่
มีสปอร์ตอยู่
ตึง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 
สอง overtime
ชิปสปิน
ตึงตึง
F เปิดไฟ QE QE คือ V กด B คือ emote กด R คืออะไรวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
กด R คือ Night Vision
แม่งเหมือนว่า เหมือนภาพจีเลย
มันบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะเรา
อีมู เก้าโปสเตอร์
จะมีขีดวิตกกังวลขึ้นอ่ะเมื่อมันถึง100%แล้วเราจะตาย
เดี๋ยวนะ
เราต้องคอยดูกล้องเพื่อให้ความวิตกกังวลนั้นมันลดลงไปด้วยอะไร
อ๋อซ้ายล่างใช่ไหม
รอบแผนที่มีห้องตู้เสื้อผ้าต่างๆซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการหลบซ่อน แต่โปรดระวังเอาไว้อย่าอยู่ในตู้เสื้อผ้าเป็นเวลานานเกินไปเพราะอาการวิตกของคุณมันจะเพิ่มขึ้นโอ้
เฮ้ย
เว้ย
ให้เครื่องปั่นไฟเติมน้ำมัน
อะไร
อย่าให้เครื่องปั่นไฟหยุดทำงานเวลาจะผ่านเวลาจะไม่ผ่านไปถ้าเครื่องปั่นไฟไม่มีน้ำมัน ทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น
รถผมมีน้ำมันครับ
เหี้ยตะกี้ควัน
ก็คือหลบหนีออกมาก็คือ6 นาฬิกาอย่างดี
เฮีย
ควันถึงเฉย
ก็ซิล่ามิเลเนียม ก็ซิล่ามิเลเนียมคนเท่
มันมีสูตรเป็น
ให้เห็นก็อดซิลล่าแม่งห้อยหัวอยู่
จริงวะ
ก็ดูไฟไหนวะกูไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
และไอ้วิตกกังวลก็คือไอ้ไซส์ล่างนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่คือหัวใจถ้า 100%เราจะตายอ่ะ
เออหัวใจอ่ะ
อ๋อแล้วมันลดยังไงนะ
เรามันจะมี ดูกล้องเพื่อลดความวิตกกังวล
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
เอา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 
ขังกูขัง
แม่ง มึงให้กูได้ตั้งตัวกันดิแม่งมาแล้ว
เย้
โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ออกไปปั่นไฟให้น้อง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมันไปทางขวาแล้วน้อง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อุ้ย
ไปดิ
ดู
โคตรเยอะ
กูขอ
แคมให้หน่อย
โอเค
ไอ้มันอยู่หลังไอ้อะเมื่อกี้ ระวังด้วย
ใช่เหรอ
เออใช่
เฮ้ยดูให้หน่อย
ดีนะมันหันหลัง
มันมาตัว generator ยังกูปั่นให้อยู่
อยู่ไหนว่าไอ้ generator
มันจะ
ฟอง
เนี่ย
ยังนะ
ฟองฟองฟองไปแล้วฟองมันไปหาฟองมันไปแล้ว
เหี้ยกูตาย
ความตาย
ตาย
สมัยยุค millennium อ่ะก็น่า2000อะไร
ใช่ก็ซิล่า2000โคตรเท่เอาเฮียสะดุ้งไป
นี่เป็นหน้าก็น่า
แม่งกูเหลือสองหัวใจไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีหัวใจของมันมีหัวใจจำกัด
สามครั้งอ่ะตายได้สามครั้งอ่ะ
โอ้ย
แต่
กลัวทำเฮียวะแม่งก็ซิล่าก็ดูมาไอ้สัตว์
แต่กูเล่นผ่าน
ฟิวฟิวฟิวมันอยู่ด้านหน้าฟิว
เฮียแม่งมึงวิ่งไล่
แต่กูเล่นผ่านไปไล่เหี้ย
โอเคกูปิดห้องละขังตัวเองละ
ฟิวฟิวมันเดินมาแล้วฟิว
มันอยู่ในห้องไง
ไอ้คิงจะเป็นคนบอกไหม หรือยังไง
มา
เพราะว่าตากล้องต้องออกไปข้างนอกเว้ยตากล้องต้องวิ่งอยู่วะเว้ย
เออเป็นคนบอกแล้วเดี๋ยว
โว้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 
มันอยู่ไหนอะอยู่ในห้องอะ
มันอยู่หน้าห้องเลยเว้ยอยู่หน้าห้องออฟฟิศ
ฝั่งประตูฝั่งซ้ายใช่ไหม
ไปละไปละไปละ
ใช่ฝั่งซ้าย
แต่ฝั่งซ้ายจะออกไปละ
โอเคไม่อยู่หน้าห้องกูนี่แหละ ผมแม่งแอบอยู่ในห้อง
มันให้ทำอะไรวะฟง
ไปแถวทางห้อง
อันนั้นอะ
generator ละไปที่เครื่องปั่นไฟละ
โอเค
มาอยู่ไหนนะ
มันเดินไปที่เครื่องปั่นไฟแล้วอ่ะ
อ้าวไฟฉายหมดซะละ
ใช่อยู่ใกล้ๆห้องเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเหลือ55%
เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเปลี่ยนไฟฉายไหมหาไปเอาแบตหาไปเอาน้ำมันละ
ตอนนี้มันอยู่ไหนไอ้ กอซิล่า
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ตี
เฮ้ยกูลุกจากส้วมลุกจากส้วมยังไง
ไม่เห็นตัวว่ะ
มีตัวมาแล้วไปไหนไม่รู้แล้ว
ตอนนี้ให้อยู่ใกล้แถวแถว generator เดี๋ยวจะไปปั่นให้
ไปปั่นเลยไปปั่นเลยไม่มันไม่มีมันไม่มี
เราเจอละ ไม่อยู่ห้อง generator อยู่ห้องทางด้านขวา
เอ้ยมันอยู่ตรงหน้าออฟฟิศ
ไกลจากห้อง generator มากอยู่ทางขวาทางขวาทางขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ดูให้ดียังไม่มานะ
เอ้ยเอ๊ะมันไล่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 
มาวิ่งมา
เออ
ออกเร็ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลากมาให้ดูกันหมดเลยเฮียกูกดไม่ทันไอ้เฮียกูปิดไม่ทันในสักตัว โทษทีว่ะ everyone I'm so sorry I'm so sorry
ดูกล้องกันนะ
ตายสาม <laughs> ยัด
ลดความวิตกกั
แม่เจ้า
เลยฮะไปซ้ายไอ้ครับวิ่งย้อนมาทัน
งวล
ใช่เหรอดีเลยเฮีย
เออวิ่งย้อนลง
มันอยู่ไหนวะได้ออกไปข้างนอก เป๊ะไปหาเป๊ะ
ไอ้ปีไอ้ปลามันอยู่ฝั่งขวา
มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นมันเลย
ไม่รู้ขอดูกล้องก่อนสติจะแตกแล้ว
คือวันนี้วิ่งออกไป
ผมไม่เห็นมันเลย
พี่จ๋า ไม่ไหวแล้วโอ้
กลับเลยกลับก่อน
โอ้ยโอ้ย
ปิดเลย
ซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย กำลังเข้าห้องห้องกลาง
ไปตรงกลาง
กำลังไปตรงกลาง เกมไม่ต้องทำอะไรวะ
ลบโปสเตอร์ทั้งหมด
เอาโปสเตอร์ตะกี้กูออกไปลบให้สี่อันละ
มันจะมีรีมูฟโปสเตอร์
อ๋อ
กูลบไปสองลบได้ไปสองอันเมื่อกี้
มันโปสเตอร์มันอยู่โปสเตอร์มันอยู่ฝั่งไหนวะ ไปตอนไปลบอะ
แปะตามกำแพงเลยไอ้โปสเตอร์หนังอะ
อยู่ฝั่ง อ๋อมันอยู่ฝั่งซ้ายโอเคอันงั้นเอ๊ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว
ไม่ได้วะฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายห้องออฟฟิศฝั่งซ้าย
ที่ฝั่งซ้ายโอเค
ใช่เนี่ย กำลังเดิน
เฮ้ยเดินไปขวาแล้ว
กำลังเดินไปขวา
มีหน้าห้องกูนี่เองนะ
ปิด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 ประตูดิปิดประตูดิเออ ไปไปไปฝั่งขวาไปฝั่งขวา หาวิ่งหาวิ่งออก
ไปละไอ้เหี้ยกูไปปั่นไฟก่อน
ไปเลย
มันไปขวามันไปขวา
อยู่ขวาใช่ปะ
มันเดินติดกำแพงไงตรงห้องคอมอยู่ โอเคมันหายบักแล้วเดินนู่นแล้ว
ถ้ามาตรงกลางหรือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายบอกด้วยนะ
เออ
โอเค
<laughs>
อยู่ฝั่งขวาอยู่มันอยู่ไอเทลแชมเบอร์วันเอ
โอเค
เดินกลับ
generator 80% ละชิวๆยาวๆอ่ะ
โอ้ย
มันเดินกลับมันเดินกลับ
ไอ้ตีปีทำควยไหม
มาละปิดกัน
สองเกมที่แล้วเอาหาเหี้ยรอบนี้ถึงชอบ
อ้าว โดนกินขาบ้านเลยเฮีย
กำลังพูดเลย แม่งกำลังบอกรอบนี้มาตึงไอ้เหี้ยแม่ง
ราคาบ้านเลยอ่ะ
โดนขาบ้าน
เฮ้ยเฮีย what the fuck
ไปไหนแล้ววะ ปิดซ้ายกันเลย
เดี๋ยวชุดก็ซิล่าแม่งตัด
เฮีย
ปิดซ้ายกันเลย
ไหนนะไอ้เหี้ย
กูโดนกัดคอตายแบบน่าสงสารมาก
ไปแล้วโอ้
ฟังไหน
กูเห็นใครโดนกินในห้องปั่นไฟ
กำลังปั่นไฟอยู่เลย
อืมว่าไงเพื่อน
อยู่ฟ้องอยู่โซเลตฟ้องอยู่โซเลต
หนึ่งชีวิตไอ้เหี้ย
ตัวเล่น
ใช่อยู่โซเลต
ฮะ
เหลือหนึ่งชีวิตแล้ว
เหลือสองชีวิตเด้อ
ไม่ได้หนึ่งชีวิตแล้วอ่ะ
มาตรงโซเลตเอเดินออกขวา เดินออกขวาเข้าห้องคอม
โปสเตอร์อีกอันหนึ่งอ่ะใครก็ได้ที่มีสองชีวิตไปหาที
ตายไปแล้ว ได้
กูเหลือชีวิตเดียวกูเดินออกมาเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมหา เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมหาให้
ให้เหลือชีวิตเดียว กำลังเดินกลับกำลังเดินกลับเดี๋ยวหาดูกล้องให้แม่งตากล้องดูกล้องของแท้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ทางด้านขวา
อยู่ขวาอยู่ขวา มาหน้าห้องมาหน้าห้องปิดปิดปิดให้หน่อยโอเค เดินผ่านหน้าห้อง เดินซ้ายเดินซ้ายปิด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 ซ้าย เอาขวานะ
ไปแล้ว
วิ่งละ
มันไปไหนนะ
ไม่รู้ถามไปตีตอนนี้ไอ้วิ่งออกมาละไอ้วิ่งขวามาละ
ห้องกลางไป
ผมปั่นไฟแล้วผมปั่นไฟแล้ว
ห้องกลางห้องกลาง
ห้องกลางมันไม่มีโปสเตอร์วะไอ้ผมหาแล้ว
เอา ฟิวฟิวฟิวมาแอบก่อนไหม
อะไร ฮะไม่ทันแล้วผมวิ่งมาแล้ว
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้ตี
ไม่เห็นตัวมันละอยู่ห้องกลางทางด้านซ้าย
กลางซ้าย
มาทางด้านซ้าย ด้านซ้ายมาห้อง
เฮียแล้วกูอยู่ซ้าย
เดี๋ยว
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้อง
มาอยู่ขวา
เหี้ยเอ้ยแม่งวิ่งจะชนหลังมาอยู่
แม่งอยู่หน้าฮะแม่งอยู่หน้าฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เก็บ
โปสเตอร์สุดท้ายเจอแล้ว
จริงอ่ะ เสียงจริงจริง
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้อง
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ไปเก็บ
เอาด้านซ้าย
เรียบร้อย
อุ้ยฮะแม่งวิ่งออกพอดีเลยว่ะเอ
ไปหนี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 
อ
go go go
แล้วใครเปิดเอ้าทำไมมันเปิดเอ้ามันใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
แม่งไม่ได้เก็บอะไรเลยอ่ะโง่ๆแม่งนั่งกล้องแล้วแม่งเดินออกเฉยเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งพวกกูหาโปส้เตอร์แทบตาย30
โอ
ตอน
จริงๆเนี่ย
มันตายไปแล้ว
เอามีคนไม่รอดว่ะ
กูไม่รอด
ไม่รอด
ไม่
คือตอนไอ้ฟ้องบอกเจออันสุดท้ายละเก็บปุ๊บประตูเปิดอยู่ข้างฮะเลยเว้ยฮะเลยวิ่งออกเลยเว้ย
โอ้ออกละไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยแบบนี้กูเล่นกูโซโล่ผ่านไปแล้วรอบนึง